สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล พี่นัทเอาขยะมาทิ้ง แล้วมาเจอพี่เขากำลังจะลงเรือ พี่มาลงแถวนี้บ่อยไหมคะ
ปกติจะลงแถวไอ้เขื่อนยางบายครับ
อ๋อ
ช่วงบน
นี่
ตรงนี้เพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อ แต่น้ำมันแรงนะพี่นะ
ครับน้ำแรงวันนี้รู้สึกน้ำแรงมาก
อืม แต่โอเคเนาะ ลงได้
นะ
เรือกี่นิ้วนะคะพี่
เรือสิบสองฟุตครับ
พี่เขาบอกคุยกันแล้วเมื่อกี้ พี่เขาบอกพี่เขาไม่มีสังกัด แล้วดูรถเขาสิ เอาไว้ทุกเรืออย่างเดียว พี่คนเตี้ยสำหรับหนูนี่ขึ้นไม่ได้เนาะรถพี่เนี่ยเนาะ สูงมาก เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ เอฟ ซี เด้อ เออ นี่ มิดหัวพี่นัท ปะ นะ พี่จะเอาเรือลง
โอเค
พี่อย่างนี้เขาเรียกเรืออะไรคะนี่
เรืออลูมิเนียมครับ
อ๋อ ประดิษฐ์เอง
สั่งครับผม
อืม
สั่งทำ
อืม เดี๋ยวลองดูสิ
อืม
อ๋อ อลูมิเนียมมันก็เบาสิเนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่เครื่องหนัก
หนักเครื่อง
หนักเครื่อง
เรือไม่เท่าไหร่
นี่ เดี๋ยวเราจะลองดูสิ พี่เขาจะลงไปนู่นนะ เดี๋ยวขอเวลาพี่เขาแป๊บหนึ่ง
ครับ
อันนี้อุปกรณ์ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่รักจริงเนี่ย สงสัยทำไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
มันต้องคนรักด้วยนะ เอฟ ซี อุปกรณ์เยอะมาก มีฮอดกระติกน้ำ พี่คิดว่าพี่จะล่องไปถึงไหนเลยคะเนี่ย
น่าจะลงไปนี่แหละ
อ๋อ แต่
ไปถึงสะพานไอ้สะพาน
อ๋อ มันมีสะพานอยู่ด้วยเนาะ
ครับ
แล้วมาชะมืดเลยเนี่ยนะ
ครับสะพานไอ้ที่เป็นถนนข้าม
อ๋อหนูรู้แล้ว
คลอง คลองคลอง
อืม มาซะมืดเลยแล้วเรือมีไฟบ่ นี่ อุปกรณ์พี่เขาเยอะมาก
อันนี้เตาแก๊ส
ฮะ
เตาแก๊ส
พี่กะจะนอนนี่ดิ
ไม่เวลาอยาก
อ๋อ อยากทำอะไรมีทั้ง
ต้มมาม่าให้ว่า
อ๋อ ถ้าขึ้นจากเรือมาเหนื่อยๆก็จะต้มมาม่า
ต้มบนเรือเลย
ฮะ
บนเรือนะครับ
บนเรือเลยเหรอ
ครับมันเป็นเตาแก๊สปิกนิก
อ๋อ
เตาแก๊สเล็ก
เตาแก๊สเล็ก เตาแก๊สปิกนิก
ครับ
แล้วพี่เขาก็จะไปตกปลาพร้อม แล้วรถก็จอดไว้ตรงนี้
ครับ
อ๋อ โอเค อ๋อ เขาจะไปปิกนิกกัน เขาจะไปตกปลาในเรือกัน
ครับ
ถ้าหนูน้ำหนักไม่เกินหนูจะขอไปด้วย <laughs> หนูน้ำหนักเกิน <laughs> ไป
เครื่องนะ
เออ
เดี๋ยวลงความเรื่องนะ
ไปแค่สองคนนี่ก็กำลังดี ถ้าอัดหนูไปอีกคน เอฟ ซี ก็คิดเอาแล้วกัน เดี๋ยวเราขอดูเรือพี่เขา
รับไม่ได้นะ
ลำนี้ เยอะใช้เงินเยอะไหมคะพี่
ก็ เฉพาะเรือเปล่าก็ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
อืมเครื่องอีก
เครื่องก็ สองหมื่นกว่าครับผม
แสนแสนกว่าเกือบแสน
ครับอุปกรณ์ก็
นั่น นี่มันหนักอยู่ที่เครื่องเนี่ยแหละ ลงแล้ว ถ้าไม่รักจริงทำไม่ได้
ปกติจะมาประมาณสามสี่คนครับ
อ๋อ สาม
วันนี้มาสองคน
ฮะเรือพี่นั่งหมดเหรอสามสี่คนเนี่ย
โอ้นั่งได้แปดคนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาลงนี่ไม่ใช่เล็กๆนะครับ
อ๋อ เออเนาะ มันเหมือนมันแค่โผล่หัวออกมาเนาะ เออโอเคอยู่ แล้วพี่จะไหวกันเหรอพี่มาแค่สองคน เนี่ย เอาแหละครั้งแรกที่พี่นัทเห็นการประกอบเรือ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวติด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  พอขับเสร็จก็ต้องมาเก็บ
ครับ
อย่างนี้พี่ต้องไป นู่นน่ะแถว
จะเหนื่อยตอนเก็บนะครับ
เหนื่อยตอนเก็บ <laughs> ตอนไปคึกใช่ไหม
ใช่
ตอนกลับหมดแรง
หมดแรง ไม่ได้นอนด้วย
เหรอพี่กะว่าพี่จะกลับมากี่โมงเนี่ย
แล้วแต่ว่ามัน ปลามันกินไหม
อ๋อ
กินดีก็
และปลาที่ได้ก็เผามันบนเรือเลยเนาะ เอาติดอีกแล้ว เอา
โอ้
มัดมาให้แน่นแท้ล่ะ โอ้ย หนูช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับสบายครับสองคน
อ๋อสบายนะ พี่บอกอยู่ห่างๆเถอะ <laughs> เดี๋ยวจะรอดูพี่เขาลงน้ำนะ เอฟ ซี อ๋อ โอ้โห นี่ครั้งแรกที่เห็นเรือโอ้กว้างอยู่เนาะ หนูนึกว่าลำเล็กๆนะ
ครับ
เอฟ ซี ปลาที่โท เป็นอลูมิเนียม
ครับ
นี่โอ้ ผมมีกระป๋องแก๊สมาพร้อม หิวก็ต้มมาม่าเอาเลยอย่างที่พี่เขาบอก
อืม
อ๋อปิดไว้ ตรงนี้คนก็นั่งได้
ครับ
ส่วนมากพี่อยู่ในขอนแก่นเหรอคะ
ผมอยู่เมืองพลครับอำเภอพล
อ๋อเมืองพล โอ้หาเลาะไปเรื่อยปาด
ครับ
มันน่าสนุกนะ นี่ ไปเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะลอง พี่เขาเอาเรือลง พี่ชื่ออะไรนะคะ มีมีเอ่อ
สิงห์ครับอันนี้ไอ
อ๋อพี่ศิลป์มาค่ะโอเคไป เราดูเขาเอาเรือลง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนพี่เขาวิ่งเรือออกไปนะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่าต้องประกอบอีก โอ้ เอาเครื่องไปใส่ในน้ำอืม อุปกรณ์เยอะมาก นะคะไป เดี๋ยวดูพี่เขา ลงเรือกันเนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ